สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวกันที่ร้าน The High Hidden Music Bar ค่ะ การเดินทางมาร้านนี้นะคะ ก็มาจากตลาดช้างเผือกนะคะ แล้วก็ชะลอเลยนะคะ เห็นป้ายสีส้มๆแบบนี้นะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนี้ได้เลยค่ะ ตัวร้านนะคะจะอยู่ในตึกด้านซ้ายมือนี้นะคะ นี่ค่ะเห็นป้ายแบบนี้ก็เดินเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเจอกับฉากสวยๆแบบนี้นะคะ มุมถ่ายรูปต่างๆเนาะแล้วก็อาแวะเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะเดินขึ้นไปชั้นสองนะคะ บันไดก็แอบชันนิดนึงนะคะ ก็เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ทุกคนค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับบาร์ค็อกเทลแบบนี้เลยค่ะ เมนูที่นี่นะคะก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ หรือใครอยากจะ request อะไรก็สามารถบอกบาร์เทนเดอร์ได้เลยนะคะดนตรีสดของที่นี่นะคะ ก็จะมีอยู่สามวงนะคะ สลับกันกับดีเจตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะที่เนี่ยแอร์เย็นมากคือฉันประทับใจมากคือมันแอร์เย็นแบบว่าช่วงนี้เนาะอากาศข้างนอกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็จะสรรหาร้านที่แบบมีแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะก็เก็บบรรยากาศนะคะ ช่วงดีเจมาให้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะสายติสายแดนก็คือถูกใจแน่นอน